สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 6 นะครับ EP นี้เป็นเฉลยแบบฝึกหัด 1.3 นะครับ กับคุณครูภาคินัยสุดหล่อคนนี้คนเดิมนะครับ โอเค 1.3 มีทั้งหมดหลายข้อด้วยกัน เรามาเริ่มทีละข้อนะครับ ข้อที่ 1 จงหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเลขาคณิตต่อไปนี้ โอเค อัตราส่วนร่วมคือตัวอะไรครับ ตัวย่อคือตัว R นะครับ ตัว R นะ หลักการก่อนครับ R หายังไง R หาได้จากพจน์หลังหารพจน์หน้าใช่ไหมครับ จะเอา a 2หาร a 1ก็ได้ หรือจะเอา a 3หาร a 2ก็ได้ หรือเอา a มากหาร a น้อยให้อยู่ติดกันนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ a 5หาร a 4เป็นต้นนะครับงั้นเราก็เอาแค่ a 2 a 1แล้วกันเนาะ เอาใกล้ๆกันนะครับ อย่างข้อแรกครับ ข้อแรก อัตราส่วนร่วมคือ a 2คือ4ครับ a 1คือ2หารแล้ว r มีค่าเท่ากับ 2 ผ่านข้อที่ 2 ครับ a 2คือ6 a 1คือ18 หารมาแล้ว r มีค่าเท่ากับ เอาตัดนิดนึง 3 2 6 3 6 18 ใช่ไหมครับ 3 2 6 3 6 18 ใช่เหรอ จริงอะ่ะ ก็ถูกนะ แล้วก็ก็ตัดเนี่ย6ก็ตัดได้นี่นาเนาะนะครับ ก็ได้อะไรครับ1ส่วน3ทำไปทำมาเบลอนะครับ1ส่วน3นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเอาอย่างต่ำนะครับ ข้อที่3ครับ a 2 4ส่วน3นะครับ หาร a 1 2ส่วน3อันนี้เป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้4ส่วน3คูณกับ3ส่วน2ใช่ไหมครับ ตัดเลยครับ3ตัด3 2 1 2 2 2 4 r มีค่าเท่ากับ2นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่4ครับ a 2 5a ส่วน2หาร a 1คือ5ครับ เศษส่วนซ้อนเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้ 5a ส่วน2มอง5เป็น5ส่วน1นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นคูณกับ1ส่วน5นะครับ5ตัดกันครับ5ตัด5เพราะนั้น r ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้ a ส่วน2โอเคนะครับ ข้อ1ผ่าน ต่อไปข้อที่2เขาบอกว่าจงเขียน5พจน์แรกของลำดับเลขาคณิตที่มีพจน์ที่1คือ2และพจน์และอัตราร่วมคือ3นะครับ ให้ a 1มาละเรียบร้อย a 1เท่ากับ2 r เท่ากับ3จงเขียน5พจน์แรกเอามาไล่กันเลยครับ5พจน์แรกก็ต้องเริ่มจาก a 1ก่อนนะ a 1ซึ่งให้มาแล้วแหละ2นะครับเอา a 2ทีนี้ลำดับเลขาคณิตเนี่ยมันจะคูณเข้าครั้งละ r เรื่อยๆครับ r คือ3ก็คูณ3เข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น a 2คือ2คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ6นะ a 3ก็เอา a 2มาคูณกับ3อีก ได้ 18 A4 ครับ ก็เอา A3 18 มาคูณกับ R คือ 3 อีกครับ 18 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ 8 3 24 ใส่4ทด2 3 3 4 5 54 นะครับ และ A5 ก็คือเอา A4 ครับ มาคูณกับ R ใช่ไหมครับ R ก็คือ 3 งั้น A5 มีค่าเท่ากับ 162 โอเคไหมครับ เรียบร้อย ข้อที่ 3 เขาบอกว่าจงหา 3 พจน์ถัดไปของระดับเลขาคณิตต่อไปนี้นะครับ 3 พจน์ถัดไป อยากรู้คือเราก็ต้องหาอะไรมาครับ ต้องหาอัตราส่วนร่วมนั่นเองนะครับ โอเคไหมอัตราส่วนร่วมครับก็คือเอาข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรกหาอัตราส่วนร่วมก่อน r ก็คือ a 2หาร a 1 r มีค่าเท่ากับ 7 แสดงว่าอันนี้คือเอา 7 คูณเข้าเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ 3 พจน์ถัดไปก็คือเอาคูณ 3 3 4 3 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับพจน์ถัดไปอันนี้ 1 2 3 4 4 พจน์ต่อไปพจน์ที่ 5 นะครับ ก็เท่ากับ เอา 3 4 3 คูณกับ 7 ใช่ไหมครับงั้น a 5มีค่ากับเท่าไหร่ 7 3 21 ใช่ไหมครับ ใส่ 1 ทด 2 7 4 28 29 30 ใส่ 0 ทด 3 ครับ 7 3 21 บวก 3 เป็น 24 2 4 0 1 นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ A 6ล่ะ A 6ก็เอา 2401 มาคูณ 7 อีกครับ 2401 คูณ 7 เข้าไปนะครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย 7 1 7 0 7 4 28 ใส่8ทด2 2 14 15 16 ครับ 16,807 โอเคไหมครับ ต่อไป A7 อีกพจน์หนึ่งนะ ก็เอา 16,807 มาคูณกับ 7 ครับได้เท่าไหร่ โอเค คูณให้เลยแล้วกันเนาะ 117,649 เท่านี้ครับ โอเคไหมครับ ต่อไปข้อที่ 2 ครับ อันนี้ r หา r มาก่อนเหมือนเดิม r ก็คือ a 2หาร a 1มัน r อันนี้มีค่าเท่ากับลบ2โอเคนะครับ r ติดลบเนี่ย สังเกตครับ แต่ละพจน์มันจะสลับกันครับ บวกลบบวกลบลบบวกบวกลบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ 1 2 3 4 ครับ หาเหมือนเดิม หา a 5เอาขอปากกาคนละสีแล้วกัน คนละข้อมันอยู่ติดกันนะครับ ก็คือหา a 5 a 6 a 7นี่แหละนะครับ A5 ก็เอา A4 มาคูณ R เข้าไปครับ ก็คือ 8 คูณลบ2ได้เท่ากับลบ16 โอเคไหมครับ A6 ก็เอาลบ16 อีก เอา A5 นะครับ มาคูณกับ R คือลบ2อันนี้ได้ 32 ใช่ไหมครับ และ A7 ก็เอา A6 ครับ มาคูณกับลบ2เท่ากับลบ64 โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ จงหาพจน์ที่ 9 ของระดับเลขาคณิตนะครับ ลองดูสูตรนิดนึงครับ อันนี้เริ่มใช้สูตรละนะครับ พจน์ที่ 9 ก็คือใช้สูตร an เนาะ เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ลบ1โอเคไหมครับ ซึ่งอยากได้ a9 ก็คือ a9 เท่ากับ a1 r กำลัง8โอเคนะครับ เพราะนั้นอยากรู้ a9 ต้องรู้อะไรบ้าง ต้องรู้ a1 กับรู้ r นะครับ a1 แน่นอนครับโจทย์ให้มาละคือ 2 ขาด r ครับ เพราะนั้นหา r มาก่อนนะครับ ข้อนี้ r ก็หาจาก a2 หาร a1 a2 คือ 4 หาร a1 คือ 2 r มีค่าเท่ากับ2รู้ครบแล้วแทนค่าเลยครับ a9 เท่ากับ a1 2 คูณกับ r 2 เหมือนกัน ยกกำลัง 8 นะครับ นั้น a9 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ2กำลัง 8 ก็ 256 นะครับ คูณ 2 ก็เป็น 512 โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 จงหาพจน์ที่ 8 ของระดับเลขาคณิตครับ a8 ก็คือ a1 r กำลัง n ลบ1ก็เหลือ 7 โอเคไหมครับ น่าจะชินกับสูตรแล้วเนาะนะครับ เพราะนั้น a1 รู้แล้วหา r เหมือนเดิม r ก็หาจาก a2 หาร a1 ครับ เศษส่วนซ้อนเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เห็นไหมครับ ตัดเลย 2 1 2 2 3 เป็น 6 เพราะนั้น r มีค่าเท่ากับ1ส่วน3โอเคไหมครับแทนค่าหาครับ a1 คือ1ส่วน2 r คือ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง 7 โอเคนะครับ1ส่วน3กำลัง 7 ก่อนเลยได้เท่าไหร่ ได้1ส่วนเท่าไหร่นะครับ3กำลัง 7เท่าไหร่ครับ3กำลัง 7 ได้ 2,187 นะครับ คิดให้นะครับเลข 7 นะครับ ดังนั้น A8 ก็คือเอา1ส่วน2คูณ1ส่วน2187นะครับได้1ส่วน4,374นะครับ โอเคผ่าน ต่อไปข้อที่6นะครับ จงหาพจน์ที่6ของลำดับเลขาคณิตซึ่งมีพจน์แรกคือ3และอัตราส่วนร่วมคือ5นะครับ หา A6 นะครับจงหา A6 โดยให้ A1 มาแล้วให้ R มาครบแล้วครับ เขียนสูตรเลยแล้วกันนะครับ A6 เท่ากับ A1 R กำลัง5ถูกต้องไหมครับ A1 แทนค่าหา A6 นะครับ3คูณกับ5ยกกำลัง5ใช่ไหม3คูณกับ5กำลัง5นะครับ ได้เท่ากับ 3,125 ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะครับไปกดเครื่องคิดเลขนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้น A6 ครับแล้วก็เอา3คูณ3125ครับมีค่าเท่ากับ 9,375 โอเคนะครับ ต่อครับ รวดเร็วมากเลยครับเพราะว่าไม่ได้ยากอะไรครับตอนนี้ยังไม่ได้ถึงประยุกต์นะครับ จงหาพจน์ที่ n ของระดับเลขาคณิตต่อไปนี้ พจน์ที่ n ก็คือติดค่า n เอาไว้นะครับ ก็จากสูตร an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1นี่แหละเป็นการจัดรูปเฉยๆนะครับแทนค่ากันเลยนะครับ อันนี้ a1 คือ1ครับอ๋อลืมหา r r เท่าไหร่ครับ r ก็ a 2หาร a 1 3หาร1 r มีค่าเท่ากับ3นะครับ โอเค a 1 r คือ3ยกกำลัง n ลบ1ใช่ไหมครับอันนี้ an ก็1คูณอะไรที่ตรงนั้นเนาะ3กำลัง n ลบ1เลยนะครับ หรือจะตอบเป็น3กำลัง n ส่วน3ก็ได้นะครับ หรือนะถ้าแยกออกมาเป็น3กำลัง n ส่วน3ได้เหมือนกันนะครับหรือไม่แยกก็ได้ครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ตัวนี้ r คือเท่าไหร่ครับ a 2 5หาร a 1 25 r คือ1ส่วน5นะครับ โอเคจาก an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1สูตรเดิมนะครับ ได้เท่ากับ a 1คือ25คูณกับ r คือ1ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1โอเคไหมครับ จัดรูปนิดนึงนะครับ อันนี้แปลงเลยนะ 5กำลัง2โอเคไหมครับ อันนี้คือ 25 นะ1ส่วน5ทำเป็น 5กำลังลบ1นะครับ ยกกำลัง n ลบ1โอเค จากนั้นแจกแจงครับ เอาลบ1เข้าไปคูณทั้งตัวหน้าตัวหลังนะครับ ขออนุญาตเขียนข้างๆนะครับ จะได้เป็น 5กำลัง2ใช่ไหมครับ คูณกับ 5 ยกกำลังลบ n บวก1นะครับ โอเคไหมเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันครับก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 3ลบ n นั่นเองนะครับ อันนี้คือ an นะ ข้อที่ 2 ครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ1ลบ1 1ลบ1 1ลบ1นะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ r ก็คือลบ1ใช่ไหมครับลองดูซิระดับเป็นยังไงนะครับ an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1 a1 คือ 1 r คือลบ1ยกกำลัง n ลบ1นะครับอัน an มีค่าเท่ากับก็เท่านี้เลยครับ โอเคนะครับ ถ้าไปตอนม.6 แล้วเรื่องลำดับอนันต์ครับ อันนี้เป็นลำดับแกว่งกวัดนะครับ เรียกว่าแกว่งกวัด ค่าแกว่งไปอยู่แค่ 2 ค่านะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ 4 2 4 ลบ8นะครับ เริ่มต้นด้วยการหา r เหมือนเดิม r คือเอา a 2หาร a 1เหมือนเดิมครับ มัน r มีค่าเท่ากับลบ2นะครับ จาก an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1เหมือนเดิมนะครับ เอาแทนค่า a 1คือลบ2 r คือลบ2เหมือนกันนะครับ ยกกำลัง n ลบ1นะครับ โอเคไหมลบ2ข้างหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของกำลัง1ใช่ไหมครับ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน อันนี้คือลบ2ยกกำลัง n นั่นเองนะครับ1ลบ1ก็หายไปลบ2กำลัง n นะครับ เรียบร้อย ต่อครับ รวดเร็วมากเลยครับ ข้อที่ 8 ครับ เขาบอกว่าจงหาพจน์แรกของลำดับเลขาคณิตมาไว้ก่อน จงหาพจน์แรกก็คือหา a1 นะครับ ที่มี 32 ส่วน 3 เป็นพจน์ที่ 5 ให้ a5 มา และ 2 เป็นอัตราส่วนร่วม อันนี้คือ r นะครับ อยากได้ a1 ครับ ให้ a5 กับ r มา แล้วก็ตั้งสมการ a5 เลยครับ จาก a5 ใช่ไหมครับ เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1เหลือ 4 ใช่ไหมครับ จดให้ a5 มาครับ 32 ส่วน 3 เท่ากับ a1 ติดเอาไว้โจทย์ต้องการเนี่ย r คือ 2 ยกกำลัง 4 นะครับ โอเคไหม 2กำลัง4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่2กำลัง4เป็น16นะครับ16นะ เขียนก่อนก็ได้16คูณอยู่ย้ายไปหารครับได้32ส่วน3เอาเป็นคูณกับ1ส่วน1ส่วน16แล้วกันเนาะ นี่ย้ายไปหารนะครับเอาตัดกัน16 1 16 16 2 32ครับ เพราะฉะนั้น a 1มีค่าเท่ากับ2ส่วน3โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่9นะครับ คำว่าจงหาอัตราส่วนร่วมคราวนี้จงหา r ครับ ของลำดับเลขาคณิตที่มี a 2เท่ากับ8ส่วน3 a 5เท่ากับ64ส่วน8 11นะครับ ให้มา2อันครับให้มา2โพสต์ a 2กับ a 5นะครับถามหา r แน่นอนข้อนี้ต้องตั้งเป็น2สมการแน่ๆนะครับเพราะนั้นจากสูตร an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1แล้วก็ตั้งสมการของ a 2กับตั้งสมการของ a 5ขึ้นมานะครับ a 2ก็คือ a 1คูณ r a 5ก็คือ a 1 r กำลัง4ถูกต้องไหมครับ a 2ให้มาแล้วครับคือ8ส่วน3เท่ากับ a 1ไม่รู้ r ไม่รู้ให้เป็นสมการที่1 a 5คือ64ส่วน81เท่ากับ a 1ไม่รู้ r ก็ไม่รู้กำลัง4ด้วยนะครับเป็นสมการที่2นะครับ แก้สมการ2ตัวแปรนะครับหา a 1กับหา r ออกมา เอาจริงหา r เลยก็ได้ครับ a 1เหมือนกันทั้งไงจะหายครับอันนี้เป็นก้อนเดียวกันการคูณก็ต้องหารออกนะครับเอาสมการไหนเอ่ย เปลี่ยนสีปากกาแล้วกันเอาสมการ2ตั้งหารด้วยสมการที่1ใช่ไหมครับโอเคให้ละเอียดนะ สมการ2 64ส่วน81หารสมการ1 8ส่วน3นะครับทางขวา สมการ2 a 1 r กำลัง4หารสมการ1 a 1 r เรามาตัดกันนะครับ ฝั่งนี้ a 1ตัดกันหายแน่ๆครับ r กำลัง4ส่วน r อันนี้เหลือ r กำลัง3นะครับ ฝั่งนี้ตัดยังไงเอ่ยนะครับมันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก่อนนะครับได้64ส่วน81คูณกับ3ส่วน8เท่ากับ r กำลัง3มาตัดกันครับ8 1 8 8 8 64 3 1 3 27ใช่ไหมครับ27เนาะ ได้81นะครับ จะได้ว่า r กำลัง3มีค่าเท่ากับ8ส่วน27นะครับ เปลี่ยนให้เป็นกำลัง3ครับงั้น r กำลัง3มีค่าเท่ากับ2ส่วน3ทั้งหมด กำลัง3นั่นเอง สรุปข้อนี้ r มีค่าเท่ากับ2ส่วน3ครับผม เรียบร้อยโอเคไหมครับ2ส่วน3นะ เสร็จแล้วครับ ต่อไปข้อที่10ครับ162เป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเลขาคณิต2ลบ6 18แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องการรู้ว่านี่เป็นพจน์ที่เท่าไหร่คือถามหาอะไรครับถามหา an นะครับเพราะนั้นจาก an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1ครับอยากรู้ว่า n เป็นเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องรู้ a1 รู้ r จนให้ an มาแล้วนะครับ a1 ก็รู้แล้วครับเหลือหา r มาก่อนที่นึง r ก็คือ a2 หาร a1 ครับลบ6หาร2 r มีค่าเท่ากับลบ3โอเคนะครับ แทนค่าลงไปให้162เป็น an ครับ อยากรู้ว่าพจน์ที่เท่าไหร่นะฮะ a1 คือ2 r คือลบ3ยกกำลัง n ติดเอาไว้ ถูกต้องไหมครับอยากรู้ว่า n เป็นเท่าไหร่ เริ่มแรกครับ2ตัวนี้ย้ายไปหารก่อนนะครับย้ายไปหารออกจาก162จะได้81ใช่ไหมครับเท่ากับลบ3ยกกำลัง n ลบ1ต้องไหมนะครับ81นะครับ เปลี่ยนเลยฐานเนี่ยมันเป็นลบ3ใช่ไหมครับดังนั้นก็เปลี่ยนอันนี้ให้กลายเป็นอะไรเหมือนกัน เป็นลบ3มันลบ3กำลัง4เนาะก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนแล้วกันเราจะหลงเราจะงงเองนะครับเพราะนั้นแยกก่อนแยกอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับลบ3ยกกำลัง n ลบ1ก็แยกให้เป็นลบ3ยกกำลัง n คูณกับลบ3ยกกำลังลบ1โอเคไหมครับ เลขกำลังติดลบนั้นก็คือเปลี่ยนให้เป็น ตัวส่วนซะตกอยู่ข้างล่างนะครับได้81เท่ากับลบ3กำลัง n ส่วน ด้วย ลบ3โอเคไหมครับ จากนั้นลบ3ย้ายขึ้นไปคูณ81ครับได้ลบ2 4 3เท่ากับลบ3กำลัง n ลบ2 4 3เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังครับได้ลบ3ยกกำลังเท่าไหร่ครับ กำลัง5เท่ากับลบ3กำลัง n เพราะฉะนั้น n มีค่าเท่าไหร่5นะครับ162เป็นพจน์ที่5ของลำดับเลขาคณิตนั่นเอง โอเคไหมครับ ต่อไปข้อที่11นะครับ ข้อที่11เขาบอกว่าจงหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง5และ20ที่ทำให้ทั้ง3จำนวนนี้อยู่ในลำดับเลขาคณิตนะครับ บอกว่ามีแค่3จำนวนนะครับงั้นเขียนก่อนเลยนะจำนวนแรกคือ5ครับ ตรงกลางระหว่าง 5 และ 20 มี 1 ตัวครับ ให้เป็น x ละกัน และสุดท้ายคือ 20 นี่ครับ 3จำนวนนี้ถามว่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเป็นเลขาคณิต เพราะนั้นถ้าเรารู้ r เราก็จะหา x ได้ นั้นครับ จากข้อมูลนี้นะครับ 5 ตัวนี้คือทำหน้าที่เป็น a 1 20 ทำหน้าที่เป็น a 3นะครับ แล้วก็ใช้ตั้งสมการของ a 3เลยแล้วกันนะครับ จาก a 3เท่ากับ a 1 r กำลัง 2 ถูกต้องไหมครับ พอเราแก้สมการก็ได้ r มาแล้ว พอได้ r ก็ไปหา x ได้นะครับ a 3คือ 20 a 1คือ 5 คูณกับ r กำลัง 2 นะครับ 5 ย้ายไปหารครับ เหลือ 4 เท่ากับ r กำลัง 2 แสดงว่า r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ r มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ 2 และลบ 2 ด้วย โอเคไหมครับ ได้ 2 ตัวนะ ทีนี้ครับเราก็หาคำตอบออกมาครับคำตอบก็จะมี 2 คำตอบนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเอา r เข้าไปคูณกับ 5 ครับ เพราะฉะนั้น x ตัวนี้จะเป็นได้ทั้ง 5 2 10 และ 5 คูณลบ 2 เป็นลบ 10 ครับ ได้ 2 ตัว โอเคไหมครับ เรียบร้อยนะครับ หมดแล้วมั้ง เสร็จแล้วนะครับ แบบฝึกหัด 1.1.3 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ